สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เอ็น เจ เค Family คลิปก่อนๆนะคะเราเคยทำเค้กผึ้งต่อยกันไปแล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาทำมัฟฟินผึ้งต่อยกันดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยก่อนอื่นเราก็จะมาทำไส้วานิลาพุดดิ้งกันก่อนนะคะก็จะใช้นมสดแล้วก็ไข่แดงค่ะตีให้ทุกอย่างเข้ากันหลังจากนั้นนิดก็จะเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะตรงนี้คนให้เข้ากันก่อนนะคะหลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อยแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็เอาไปตั้งไฟกลางนะคะตั้งไฟเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องคนตลอดเวลานะคะ ห้ามหยุดคนเป็นอันขาด เพราะว่าเขาจะเกาะกันเป็นก้อนได้ไวมากเลยพอได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้ปิดเตาเลยค่ะ ยกออกจากเตา แล้วก็เอาพลาสติกค่ะมาคลุมหน้าตัวพุดดิ้งไว้นะคะ ให้ติดกับหน้าพุดดิ้งเลย แล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะทีนี้เรามาทำตัวเค้กกันเลยค่ะ ก็จะใช้เนยอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย กับน้ำตาลวานิลาค่ะแล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็จะใช้เครื่องตีนะคะ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันจนขึ้นฟูพอขึ้นฟูแล้วนะคะ ก็จะเติมไข่ค่ะ นิดใช้ไข่ไซส์ เอ็ม นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องตีต่อไปเลยพอเข้ากันแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเติมแป้งค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ผงฟูเนี่ยมาผสมกันก่อน คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะร่อนลงไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะไม่ใส่ไปในครั้งเดียวนะคะ จะแบ่งใส่ประมาณสามครั้ง ร่อนลงไป แล้วก็เติมนมสดค่ะตัวนมสดก็จะทยอยเติมไปพร้อมกับแป้งเลยนะคะ จะไม่ใส่ภายในครั้งเดียว อย่างที่เห็นเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ทั้งแป้งแล้วก็นม ตีให้เข้ากัน เพราะถ้าเกิดเราใส่ครั้งเดียวนะคะ มันก็จะค่อนข้างคนให้เข้ากันยากค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ห้ามเย็นนะคะ ให้เป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นค่ะ รวมถึงตัวนมด้วย ให้เอามาตั้งไว้นอกตู้เย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ เอา ตัวแป้งเนี่ยมาใส่ในพิมพ์เลย อันนี้เราไม่มีพิมพ์มัฟฟินนะคะ ก็ใช้ถ้วย น้ำพริกทำแทนเลยค่ะ สูตรนี้จะทำได้ประมาณหกชิ้นนะคะ พอแบ่งใส่แล้วก็จะได้หกชิ้นพอดีเลย ทีนี้เราก็จะโรยด้วยอัลมอนด์สไลซ์นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้ โรยให้เต็มหน้าไปเลย เสร็จแล้วก็นำไปอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำราดกันเลยค่ะ ก็จะใช้เนยน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้ง แบบนี้เลยค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ เปิดไฟกลางๆเคี่ยวจนทุกอย่างละลาย ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเริ่มเดือดแล้ว เสร็จแล้วก็จะเทพักไว้ในถ้วยนะคะ ในถ้วยก็จะมีอัลมอนด์สไลซ์อยู่ด้วยนิดนึง แบบนี้ค่ะ พอขนมสุกแล้วนะคะ เราเอาออกจากเตาแบบร้อนๆเลยค่ะ ก็จะเอาซอสที่เราเตรียมไว้ราดลงไป ไม่ต้องราดเยอะนะคะ เอาให้แค่พอ หน้าชุ่มๆนิดหน่อย จากนั้นก็พักให้เย็นสนิทแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ค่ะ พอเราแกะออกจากพิมพ์หมดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดค่ะ ตัดแบ่งเป็นสองชิ้น แต่ว่า ให้กะประมาณนะคะ ด้านบนเนี่ยบางกว่าด้านล่าง เพราะว่าเวลาเราบีบ ไส้ครีมลงไปเนี่ย ถ้าเกิดด้านบนหนาเกินไปมันก็จะหนักนะคะ แล้วก็จะทำให้ทับครีม แบนนั่นเองนะคะ ตัดแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมไส้ต่อค่ะ ใช้เนยอุณหภูมิห้องนะคะ มาตีจนขึ้นฟู สังเกตได้นะคะว่าเขาจะมีลักษณะที่เป็นสีซีดจางลงค่ะ แบบนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาตัววานิลาพุดดิ้งมาตีก่อนนิดนึงค่ะ จะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนเนาะ จากนั้นเราก็จะผสมกันค่ะ แต่จะทยอยใส่ทีละช้อนนะคะ ห้ามใส่ในครั้งเดียว เพราะว่าเขาจะแยกตัวแล้วก็เป็นก้อน จะต้องทยอยใส่เท่านั้นนะคะ ทีละช้อนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ผสมกันไปนะคะ แบบนี้ทยอยไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ถุงบีบรอไว้เลย เสร็จแล้วเราก็มาบีบใส่ตัวขนมกันเลยค่ะ เอาตัวขนมที่เราตัดไว้แล้วเนี่ย เอาออกแบบนี้แล้วก็บีบไส้ลงไปเลย ตรงนี้นะคะ อยากบีบเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ แต่สูตรครีมตรงนี้ก็จะพอดีกับหกชิ้นนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เอาชิ้นด้านบนวางทับลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มัฟฟินผึ้งต่อยของเรา ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ